สวัสดีค่ะ
ของหนูไปไหนแล้ว
insert นะคะ insert เป็นของว่า
อันนี้ของคอมเมนนี่ก็ช่วยกันรางวัลของมินนี่อยู่ไหนครับ เดี๋ยวครับทางนี้ครับ1 2 3
ตรงนี้ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
ตรงนี้ด้วยนะคะ1 2 กล้องนี้นะคะ
จะคุยกับมิวสิก
อ๋อแต่ถ้าโอเคฝั่งนู้นและขวาอีกทีนึงนะคะอีกทีนึงนะจ๊ะทางนี้ค่ะ1 2 3
ทางนู้นให้เสร็จเลยค่ะ
ค่ะ
ที่เอานวลก่อนนะครับแล้วก็มินนี่แล้วก็มิวสิก
ตรงนี้ด้วยค่ะฝั่งของเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วแม่ กล้องนี้ต่อด้วยนะคะทุกคน1 2 3
2 3อีกทีนะคะ1 2 3โอเคค่ะ
ขอให้ช่องโมโนด้วยค่ะ1 2 3
ช่องโมโนประกาศรวมตัวเอง
โอเค
ก่อนนี้นะครับ ก่อนนี้ก่อนนี้ก่อนนะ กล้องนี้นะครับ1 2 3
เรียบร้อยค่ะ
1 2 3ขอบคุณมากครับ
โอเคอ่ะทีนี้มองทีวีเลยค่ะ
นี่กล้องเคลื่อนไหวได้
เคลื่อนไหวแบบดีใจ
ตลอด
พี่ซาเดี๋ยวสับไม่เดี่ยวนะ
ซึ่งไม่มีช่อง7ในนี้ด้วย ครับ
ได้แล้วพี่
นนอันใหญ่ด้วย
เห็นครบไหมครับ
คนที่คงเด็กสักรอบหนึ่ง
ที่ตอบว่าอะไรนะ ความรู้สึกที่ได้รางวัลโอเคฮะก็ดีใจฮะเพราะว่าหนังมันฉายตั้งแต่ปี 62 นะครับแล้วก็กรรมการก็ยังเห็นคุณค่าของมันอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ มันก็เป็นกำลังใจสำหรับคนทำงานมากก็เชื่อว่าคนทำหนังไทยทุกเรื่อง ไม่ว่าจะได้เข้าชิงหรือไม่ได้เข้าชิงนะฮะก็ทำงานกันด้วยความรักอยู่ นะการมีคนเห็นคุณค่าของมันก็เป็นกำลังใจที่ดีเสมอครับ
โอเคมิวสิกลงกับรางวัลของเราวันนี้
ก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของซิกเองด้วยค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยก็ตอนแรกหนูไม่คิดว่าหนูจะสามารถก้าวมาอยู่ในวงการแบบภาพยนตร์ได้แต่ก็ได้รับแรงสนับสนุนทั้งจากแฟนคลับทั้งความมั่นใจที่พี่คงเดชมอบให้รวมถึงเพื่อนๆทุกคนก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นรางวัลชีวิตที่ดีที่สุดสำหรับซิกในปีนี้เลยค่ะ
มินนี่ล่ะลูก น้ำหญิง
ค่ะ ก็ ดีใจค่ะแล้วก็ภูมิใจแทนพี่ๆทุกคนแล้วก็ ดีใจแทนพี่ๆทีมงานที่ได้รับรางวัลด้วยก็มีหลายๆคนในเรื่องแสงกระสือค่ะก็กว่าจะมาเป็นภาพยนตร์แน่นอนว่ามันก็ต้องประกอบด้วยหลายๆอย่างอะค่ะไม่ใช่แค่แบบนักแสดงอย่างเดียวก็ ไงก็ ขอบคุณมากๆค่ะ
ด้วยรายชื่อสมที่เข้าชิงทั้งหมดอะไรเงี้ยระหว่างคิดว่าจะเป็นเรา บ้างไหมคะแอบคิดยัง
ไม่
เออ
ไม่ค่ะแค่รู้สึกว่าเข้าชิงมันก็มากพอสำหรับนักแสดงอย่างเราแล้วเพราะว่า
เออ
จริงๆแสงกระสือก็เป็นภาพยนตร์ที่หนูเล่นตอนที่หนูประมาณ17
ครับ
ค่ะแล้วก็กว่าจะทำ CG กว่าจะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะกว่าจะเคี่ยวเข็นมาออกมาเป็นแสงกระสือได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ภูมิใจแล้วก็ดีใจมากค่ะ
มันตื้นตันจนน้ำตาไหลเลยเนาะ
เมื่อกี้มีสะอื้นสะอื้นนิดนึงเนาะ
ว่าฝุ่นมันเข้าตาค่ะ
<laughs> นนท์ละโลกครับ
น้องนนท์ฮะนำชาย
ความ
ปีนี้ของเรากับความรู้สึกในการได้รับรางวัลนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ขอเวลาแป๊บนึงนะครับ จริงๆก็
ตอบแบบคราวที่แล้วก็ได้ที่ได้
เออ
มันก็ มันเป็น ผมว่าหลักๆแล้วความภูมิใจมันไปหาคนอื่นคนรอบๆตัวมากกว่า
ครับ
กับคนที่เขาคาดหวังกับคนที่เขาอยู่กับเราเห็นเราตั้งแต่เล็ก ตั้งแต่แบบยังเป็นเด็กอะไรเงี้ย มันไปอยู่กับพวกเขามากกว่าแล้วผมก็ดีใจที่มันเป็นอย่างนั้น
ครับมีความรู้สึกว่ามันเกินคาดอะไรยังไงจากที่เราทำมาบ้างไหมคะหรือว่ายังไง
ผมไม่รู้ว่าผมควรจะรู้สึกอะไรด้วยซ้ำนะเอาจริงๆเอาจริงๆ มันเป็นช่วงที่ผมค่อนข้างจะหาแรงบันดาลใจอะไรหลายๆอย่างแล้ว ผมว่าหลักๆแล้วที่ได้จากงานนี้ก็คงเป็น inspiration จากโดยเฉพาะจากนักแสดงคนอื่นจากหนังเรื่องอื่นจาก คอนเซปต์ต่างๆอะไรเงี้ยฮะมันช่วยให้ผมยัง มีชีวิตได้
อืม
ครับ
ครับโอเคพี่คงเดชฝากถึงหนังไทยที่จะเดินหน้าต่อไปในสักนิดนึงได้ไหมคะเป็นตัวแทนละกัน
ตัวแทนเลยเหรอฮะผม ไม่น่าใช่ตัวแทนนะแต่ว่า อย่างที่บอกอะฮะ ก็เชื่อว่าคนทำหนังไทยทุกคนก็ทำด้วยความรักอะฮะ แล้วก็คิดถึงคนดูเป็นหลัก บางครั้งเวลาเห็นหนังอินดี้แล้วก็นึกว่าแบบเป็นหนังทำตามใจตัวเองไม่เลยนะจริงๆมันก็เป็นหนังที่ทำแล้วก็คิดว่าแบบ ประเทศเรามันต้องการอะไรอยู่มีเรื่องที่อยากจะสื่อสารออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ยังไงก็ยังอยากให้ดูหนังกันเข้าใจว่าแบบทุกวันนี้ก็สตรีมมิ่งกันจนติดเป็นนิสัยเราเองก็เหมือนกันนะจริงๆแล้วแต่ว่าก็จริงๆก็อยากจะให้หนังโรงมันมีชีวิตต่อไปนะฮะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนสนับสนุนกันมากๆครับ
โอเคเนาะขอบคุณมากๆเลยครับมา
ขอบคุณครับ
เอ็นดูทุกคนนะคะ
อ่ะเข้ามา
เอาเลย เย่ขอบคุณ
แห่งชาติสุพรรณหงส์ครั้งที่ 29 ฮับหนังไทย ก็ดำเนินมาจนถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะดิฉันศกุนตลาและคุณปิยวัฒน์นะคะ คงหมดหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ